เชอรี่จัง
โอ้ร้อน สวัสดีนะครับผม บ่าย สามโมงกว่าครับผมจังร้อนละอุครับ ได้ข่าวว่าชุดมาแล้วนะครับ อาบน้ำก่อนนะครับ แต่งตัวใส่ชุดใหม่ก่อนเด้อลองชุดใหม่ก่อน อาบน้ำแต่งตัวก่อน จะไปลองชุดกัน ดูซิว่าจะออกมาทรงไหน นะครับ กินน้ำก่อนแล้ว อาบน้ำขัดตัวขัดผิวก่อน ติดตามตอนต่อไปครับ <laughs> ยก ไอ้หัวฉีด โอ้ย หัวฉีดอยู่ไหนที เอาไปไว้ไหนเมื่อกี้ เออ ในกระเป๋าติดของน้ำหาไปไหนมา โอ้ยติดเป็นอีกแล้ว จะรีบไปไหน นี่แต่สิดันไปอย่างเดียวเว้ย คือดอกเรื่อง เปียกเกิน
แต่งหน้าใส่ชุดนะคะแม่ ลองชุดใหม่เชอรี่
ไม่รู้ว่าจะออกมาเชิงไหน <laughs> ส่งไหนเนาะ
<laughs> ชุดได้ชุดอะไรมาใส่เนาะหลีวันนี้เนาะเนี่ยเนาะ
เอาลงแม่ลงก้มลง
แต่งหน้าแต่งตาให้ก่อน
หมอลำมาแต่งแต่วันเด้อวันนี้เด้อ
วันนี้วันนี้หมอลำออกตะวัน <laughs> ปกติจะลำตอนเย็น
มาแม่ลง
อ๋อแต่จะลำทุ่มหนึ่งนะ อันนี้คือแต่งหน้าแต่
แต่งแต่บ่ายสองบ่ายสาม
บ่ายไหนนี่
บ่ายสี่
บ่ายสี่โมงนะคะแม่
แม่ลง แม่ลง
ลำเตยเว้นเถอะเนาะแม่นี่นอลี
หมอรำหมอรำรี่
จะพาไปเที่ยวนะคะนี่ วันนี้จะต้องเดินออกนอกบ้านนะคะ ใส่ชุดนะคะแม่ ชุดอะไรเนาะนี่แม่ปูทำให้เนาะนี่นะคะ
โอ้โหนะครับใส่ชุดไปแล้วชุดบิกินี่นะครับ แช่เท้าด้วยใส่ชุดไปด้วย คุณเธอ กินฝรั่งไปด้วยคุณเธอ ทำไม โอเคแล้ว
ไปแล้วแม่
แอบ ข้าง โอ้ยมันไม่เข้าข้างล่าง
อ่าว้าย <laughs> น้ำนมร้อน
มันไม่เกาะ ไอ้นี่ก็มาตาม
โอ้ยเจอควาย มาดูเด้อจะหัวร้อง ไปรีบไป ไปเร็วๆไปเร็วๆ ไปเร็วๆไปเร็ว
ใจโหดใจโหดใจโหดอยู่ไกล
ๆ
โกกไอ้พวก
มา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 รีบมา
นั่น
ฮ่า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 อุตส่าห์ชุดสวยมามาเร็วๆมา
มา มา
มามามา
มา มา
มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆไปไปไปวิ่ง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 
ขยะ นู่นข้างหน้า
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง
อุ้ย อุ้ย
วิ่งอุ้ยเดินอย่างไวเดินอย่างไวเดินอย่างไวอะไรอยู่ข้างหน้าอะไรอยู่ข้างหน้าอะไรอยู่ข้างหน้า
ไว้ ไอ้ไก่
อะไรอยู่ข้างหน้า อะไรอยู่ข้างหน้า
โอ้ยเด็กก่อนเลยนะ
ไอ้ ตาน้อยผมร่วง
ฮะเฮ้า
<laughs> ผมปิวแม่ผมปิว
สะบัดทีเดียว
เห็นอะไรลี่ลี่เห็นอะไรลี่ ลี่เห็นอะไร
กันไม่ให้
เห็นอะไร ฮะเห็นอะไรไปไปไปเร็วๆไปเร็วๆ
กันไม่ให้
ไปเร็วๆไปเร็วๆไปเร็วๆเออเสร็จแน่ๆเสร็จแน่ๆอลี่เสร็จแน่ๆ
ทางนี้ก็หมาทางนี้ก็ควาย อืม เอา เอาพอพอหยุดก่อน
มาแล้วมาแล้ว ชุดฮาวาย ชุดเกาะอกโอ้ยเล่นดิน โอ้ยขี้ทำไมขี้โคลนเต็มนั่นแต่หน่อย
โอ้ยข้างข้าง
ฮะ โคลนเต็มเลย
อืม
เปื้อนหมดข้อเท้า
จะไปไหนอีก มาแล้วมา เฮ้ยมาเที่ยวทะเลนี่มา
อืมนี่มาเที่ยวทะเล ชุดเที่ยวทะเลนะคะแม่ โอ้โหวันนี้ใส่ชุดมา
มา มาไปอยู่เนี่ยกับมันมา มา
ชุดมาเลยวันนี้ใส่ชุดอะไรลี่บิกินี่ น้ำน้ำน้ำ
มามามา เด่นมา
น้ำเยอะมาก ไปไปไป ธรรมชาติ หน้าฝนนะคะนี่ บรรยากาศดีดีนะคะ นางแบบของเรา นางแบบของเรา โอ้เดินริมชายทะเลนะคะนี่ บรรยากาศอ้อมๆรอบๆนะคะแม่ วิวสวยมาก ตอนเย็นนะคะนี่ พาลี่มาเที่ยวนอกบ้าน <laughs> อย่าจะชูเดลีติด ข้อเท้าเด้อ ซักออกยากเด้อ ดงเจ้าชู้อ่ะ ดงเจ้าชู้ ดูวิวนะคะแม่บรรยากาศยามเย็นบ้านลี่นะคะ นานจะได้ออกมา
มาเที่ยวทะเลบ้านฉัน <laughs> ทะเลบ้านลี่ บ่อน้ำทะเล บ่อเคยนอน เล่นลงน้ำ คอย คอยก่อน โคลนเปลอะหมดเลย ข้อเท้าทางแฉะเนาะ ฝนตกทุกวันด้วย เอ้าคอย คอยคอย คอย มาเที่ยวมาเดินนานๆหน่อย ไปอย่างอื่น ออกแวกตั้งแต่หมามาด้วย โอ้ยกูก็ถอด ไอ้ปกคอยกูแหละ มีอะไรกินไหมเนี่ย ฮะ เอาเอาเอา ถูกกระปุกอยู่นี่ก็ลองฟานกัน อันนั้นก็ตามมาด้วย นั่น นั่น นั่นใครจะมา คนกับหมาใครจะมา มาทั้งสองจะโดน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโมนั่น โมนั่นกล้ามาโมนี่ไม่กล้า <laughs> เอา มาสิครับ โอ้ยโอ้ยอยู่ด้วยกันไปเถอะเอ็งก็ ตกลงอีกกลัวหรืออีกกล้ากันเนี่ยฮะลี่ ฮะ เอ็ง เห็นไอ้นี่กลัวหรือเปล่า โอ้ย โอ้ตกมาเลยดิ <laughs> เชื่อ คอยคอยเอ้า เอ้า เอินเอิน เอา เอาเอาปัดกวาดอะไร จะปัดจะกวาดอะไรคันอะไร จารีจารีมั่วแล้วจารี จารีมั่วแล้ว จารีจารี จะเล่นน้ำด้วยกระโดดน้ำด้วย เอาเอา ตักเป่า เออเป่า ตัก ตักเป่า เป่าลูกพ่นขึ้น เออจารีจารีอะไรจารีเป่าเดมอนจารีเป่า เป่าเดมอน จารีเป่า เออ จารีเป่าแล้วจารี จารีอยากกลับบ้านแล้วจารี
ได้กี่นาที
จารีอยากกลับบ้านแล้วจารี เละหมดเลยคอขาว มันกินได้ไหมนะ กินน้ำทะเลเลย ตัก ตักอีก ตักตักตัก ตักอีก ตักเลยเป่า ตักพ่นน้ำใส่ ปุ๊บ พ่น อือเอาแล้วเอาแล้วทีนี้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว แม่ค้าตัวน้อย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ